โอเคกราบสวัสดีท่านอยู่บน joq TV ในเกมซอสบันใน part ที่สี่เอง ซึ่งที่ที่จริงผมจะโชว์ตอนผมจะเริ่มคลิปแบบนี้ไงแต่ด้านดูบอลมาหาก่อน พอดีผมเอาคลิปไปก่อน อ้าว แม่งผมจะไปสู้คนดับพันชนะดับพันแม่ง อย่าเพิ่ง ไม่รู้เพราะอะไรมาบางครั้งผมก็เกิดกดก่อนโดยที่ผมไม่ตั้งใจนะ เหมือนว่าจะการเด็บใหม่นะเนี่ย เราก็จะได้เงิน quest รายวันแบบ ค่า login ในวันแถมก็ได้ skin ดาบ skin อะไรพวกนี้ด้วยมามั้ย แถมเหมือนว่าจะเป็นเนี่ยงอใหม่ละ คืออัปเดตมาใหม่ มาเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ skin ใหม่เอส skill ใหม่มา อันนี้เป็นของสายฟรีนะ คือต้องทำเล่น quest รายวันอะ ทำแค่ประมาณแค่ห้า quest ห้าวันต่อครั้ง แล้วก็ได้นี้มาแล้ว skill นี้เป็น skill ที่จำไม่ผิดนะ skill ผลักอะ แต่ผลักผู้จะสู้ไปห่างๆแต่ตัวเราเนี้ยมันจะไม่ผิดนะ ที่เอาป้าไหนรีบผลักไกลมากกว่านั้น แถมเหมือนว่าจะเพิ่มดาบใหม่ด้วย อุ้ย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยกันครับ แต่ก็ได้คิวก็ชิบหาย เพราะยังมีคนที่ระดับพันอยู่ด้วย ก็หาอาคิดแนวอื่นไปเล่นกันแต่ว่าไม่มีเกมแนวอื่นไม่ให้เล่นเลย ที่จริง เกมกู อีแบบหรือว่าแบบหนึ่ง ติดจำไว้ว่าไอเกม เดดดี้นะถ้าจะผิดจะซื้อจากคลิปไม่ได้ แต่จะซื้อจากใครฉันจะให้ คุณพ่อผมดุมากเลยเนี่ย บำมือซีซั่นสองเนี่ยซัตเตอร์สองมึงมาแล้ว แต่ยังไม่ค่อยได้แน่ถ้าผมดูมามันมีต้องอ่านอะไรนี้ด้วย ผมไม่ผมได้อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกด้วย ยังขอไม่ย้อนกัน อืม มันไงเผลอกดกล่องทุกครั้งเลย ได้แบบนี้ ดูนี่ ดูสิ มีครับมีคนระดับพันมาเย็นแม่ง ถ้าเกิดเห็นนี้ไม่เองไม่ต้องกังวลนะฮะ เพราะว่าจะเป็นตอนที่ player ตายบางครั้งคำมันก็ติด bug ตรงนี้ พอมี player ตุย มันก็จะโผล่กล้องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ย มันเป็น bug อะ ซึ่งผมก็หาซื้อ skill ใหม่นะ skill skill เคสิต skill ฮันติกเนี่ย ผมก็ซื้อมาแล้ว แต่ผมยังไม่ up นะ เก็บเงินเอาไว้ up อยู่ หรือหาซื้อ skill ดีมาใหม่ สแวปนี่ มันใช้ยากถ้าเกิดเล่นโทรศัพท์อะแต่ไงเขาก็ไม่แน่ จะว่าไปเมลมันก็มีคนไทยด้วยแฮะ ในวันก็ฆ่าคนให้ครบ โอเคแต่เมื่อวานดีกว่า โอ้ไม่ไม่เอานะ จิตตอนที่มันเป็นอย่างนี้ไม่เลยอย่างเงี้ย จิตตอนที่มันแหยกไม่สุดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่า มันมันใกล้ถึงตัวเราตอนไหนเนี่ย ตี ช่วงนี้ผมใช้ skill บ่อยนะ แต่ก็ทีนี้ หรือกันคนที่มี skill ไว้นั่นน่ะ ไอกิวปามเพลิงอ่ะ เฮ้ยคิวเดียว เออคิวได้ เอามีน้องคนด้วย โอเค มี skill กิมด้วยแฮะ เดี๋ยวกดนะเมื่อกี้ คลิก มันง่ายๆถ้าเกิดเจอคนวินประมาณนี้ สี่ร้อยเองทีนี้ แต่กับร้อยกว่านี่ก็พอสู้ได้นะ ร้อยสองร้อยนี่พอสู้ได้ โอ้แบตผมเนี่ยจะพังกันเสียแล้ว วันพาวีก็เป็นหมดแล้ว แต่เหมือนว่า มันมี skin ดาบไทยด้วยนะ บอกว่าเขาทำแผนของคนไทยโดยเฉพาะเนี้ย ของฟรีคนไทย ได้ใครเป็นคน จำให้ผมวะจำได้ว่ามันมีหมวดสคริปต์ข้ามแต่มันสื่อบล็อก ได้ใครคน เติมซื้อให้ผมวะผมงงกัน โอ้ยเฮ้ยบอลเดียวเกินไปเปล่าเนี่ย เฮ้ยแม่งเครื่องกูใช่ไหม What บอลเดียวไม่เห็นเลย ผมไม่สู้เท่ากับว่ามีคนระดับแบบพันหรือร้อยกว่าอยู่แถวนี้นะ ผมจะไม่สู้อ่ะ แถมวินผมก็ประมาณ แปดสิบแปดวิน ค่าประมาณแปดร้อยห้าสิบเอ็ดคน ก็เข้าไปก็พอสมควรอ่ะ เห็นก็ชนะเยอะด้วย บางครั้งผมก็ชนะโหมด ในโหมดเมื่อกี้ได้ เยอะขึ้นด้วยตอนนั้น อืม จะว่าไป ใครเป็นคนเติมนี้ให้ผมวะ เนี่ย ที่จริงตรงนี้มันจะมีสคริปต์ไหม แบบมันจะเสีย bubble ให้มันสูงไม่เร็วอะ แต่เป็นคนเติมให้ผมไง ไม่รู้ว่าใครเติม ใครเติมนี้ให้ผมอะ ทั้งกล่องนี้ ไม่เติมแล้วมันจะเปิดกล่องสูงไม่เร็วขึ้นเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าใครเติมให้ผมนะ ก็มาหลายวันก่อนมันเข้าใจผิดแต่ผมก็ยินดีแถมมีมันขึ้นบอกว่ามีคนเติมสคริปต์ให้ผม ไม่รู้เป็นใครแต่ก็ขอบคุณคนนั้นมากเลยนะ แต่สูงไม่ไฟขึ้นเนี้ย ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ ว่ายังไง แหลกอีกแล้วเหรอ ผมก็อยากบอกจะไปบางทีเนี่ย สกินอาวุธโอ้โห เดี๋ยวทำไมผมเจอแต่เคียววะเนี่ย What เดี๋ยวทำไมผมเจอแต่เคียววะ เคียวจะใส่ระบบผมยังไง จะว่าคนมีอาวุธประเภทใหม่เปล่าวะ โอ้โหดูสิเคียวคนนั้นเลย คนเจอก็ใช้เคียวเยอะมากเลยเนี่ย ในแบบนี้ ดูสิเคียวบ้าง อันนี้เคียวน้ำแข็งเคียวม่วงเคียวเขียว What เจอคนใช้เคียวเยอะไหม เนี่ยเคียวดูสิ โอ้โห ยังไงผมก็จะพีนี้กันครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ทางคลิปใหม่ของผมด้วย ก็เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย